ในการเรียกร้องให้กับทางตะวันแบมด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ คนที่เป็นนางงามนะคะเขายังให้ความสำคัญเกี่ยวกับประชาธิปไตยเลย เรามาดูกันนะคะว่าเขาเป็นนางงาม ที่ไหนนะคะ เรามาดูข่าวของมติชน นะคะ แล้วก็ทาง Twitter เนี่ยมี่ก็ได้เห็นเหมือนกันนะเขาก็โพสต์กันอยู่แต่ว่าพอดีว่าคุณม่อนเนี่ยได้ส่งข้อมูลอันนี้มาให้เราด้วยนะคะ ก็เลยขออนุญาตที่จะอ่านของมติชนด้วย บอกว่ามิสแกรนด์นะคะของสกอตแลนด์ในปี สองพันยี่สิบ ได้มีการโพสต์ถึงคุณตะวันกับคุณแบม ชวนให้มีการออกมาเรียกร้องเพื่อสองเยาวชนคนนี้ของคนไทย นะคะ ก็คือวันนี้แหละวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ มกราคม เวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มละนะคะ ทางมติชนลงให้นะคะ ก็จะมีการติดแฮชแท็กนะคะ เป็นภาษาอังกฤษตามที่หน้าจอเลยเนาะ ก็เป็นการสอบถามว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทย นะคะ บอกว่า มิสแกรนด์สกอตแลนด์นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ได้มีการเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ออกมาสู้เพื่อเยาวชนสองคนนี้นะคะ ที่เป็นชาวไทย เขาบอกว่าอีกครั้งหนึ่งที่คุณเฮเลน แคทเธอรีน มาเฮอร์นะคะ เป็นมิสแกรนด์สกอตแลนด์ในปี สองพันยี่สิบ ได้มีการเคลื่อนไหวถึงสถานการณ์การเมืองไทย โดยมีการผ่านแฮชแท็กนะคะ เนี่ยเลยนะคะ ก็สอบถามไปเลยนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถตามแฮชแท็กนี้ไปได้เนาะ มันก็จะมีภาพขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ เพื่อเป็นการตอกย้ำนะคะ ว่าในประเทศไทยเนี่ย มันเกิดสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมขึ้นในประเทศไทยเขาบอกว่าหลังจากทางเดือนสิงหาคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณเฮเลนคนนี้นะคะ เคยออกมาเชิญชวนให้มีการโหลดภาพนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อบอกให้ชาวโลกทราบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พร้อมกับมีการชูสามนิ้วเพื่อยืนยันถึงจุดยืนของเธอ โดยวันนี้เนี่ยเธอได้ประกาศผ่านทาง ไอ จี นะคะ ก็ตามชื่อของเธอเลยนะคะ ก็คือ เฮเลน มาเฮอร์นะคะ โดย บอกว่าถึงเรื่องราวของการต่อสู้ของสองเยาวชนผู้เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย ก็คือนางสาวทานตะวันตัวตัวตุลานนท์หรือตะวัน แล้วก็นางสาวอรวรรณผู้พงศ์ หรือคุณแบม ผู้ต้องหาในมาตราคดี หนึ่งหนึ่งสอง เธอระบุถึงสองผู้เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย ตะวันแบม ที่มีการอดอาหารแล้วก็น้ำมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ทั้งคู่นั้นได้ถูกจับกุมในข้อหาหมิ่นสถาบัน ซึ่งเราจะต้องทำการพูดออกมาดังๆ เพื่อสองเยาวชนคนนี้ พร้อมกับมีการโพสต์นะคะ อีโมเป็นรูปถอก อ่า ขออภัยนะคะ เป็นรูปดอกทานตะวันนะคะ แล้วก็เป็นธงชาติไทย แล้วก็พร้อมกับหัวใจสีแดง แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ เขาบอกว่าสำหรับการจะพูดถึงอาการของตะวันแบมเนี่ยล่าสุด ซึ่งอาจจะไม่ค่อยที่จะชัดเจนหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยพูดมาแล้วใช่ไหมคะ ว่าในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ทนายเนี่ยจะเข้าไม่ถึง แล้วก็จะโดนปิดกั้น เพราะฉะนั้นสภาพหรือว่าอาการของตะวันแบมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตรงตามอาการความเป็นจริงหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าอัปเดตครั้งล่าสุดเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ก็น่าจะเป็นวันเสาร์เนาะ แล้วก็บอกว่ายังมีปัญหาในเรื่องของการปวดท้อง แล้วก็การลุกเดินโดยจะต้องใช้อุปกรณ์เสริม ก็คือ สาม ขาหรือว่า สี่ ขาหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า เอ่อ walker นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาใช้ในลักษณะแบบไหน ประคองนะคะ แล้วก็สัญญาณชีพ แล้วก็ระดับน้ำตาลเนี่ยก็ยังคงปกติ และทั้งคู่เนี่ยยังยืนยันไม่รับอาหาร แล้วก็รวมถึงยาลดกรดใดๆนะคะ แล้วก็มีการแนบถึงอาการล่าสุดของคุณตะวันเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด อันนี้ก็ขอข้ามไปเนอะเพราะว่าเราอ่านไปแล้ว ก็อันนี้แหละคือความเคลื่อนไหวนะคะ ทางด้านโซเชียลที่ถือว่าเป็นพลังอันหนึ่งเหมือนกันที่จะช่วย support นะคะ ให้ทางข่าวของไทยเนี่ยมันไปกระจายไปทั่วโลก อันนี้ถือว่าเป็นการฟ้องสังคมนะ ถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้มี action อะไรมากมายเนี่ย แต่ว่ามันเป็นการส่งต่อข้อมูล จะบอกว่ามันเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ประณามไหม ประณาม อืม ระบบหรือว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยแหละว่าคุณเอาสิทธิ์อะไรไปไปจองจำเด็กที่เป็นเยาวชน โดยที่ว่าเขาออกมาเรียกร้องถึงสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็เมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมคะที่มีพูดได้พูดถึงว่าทางนักวิชาการนะคะ อย่างเช่น อาจารย์ เดี๋ยวนะมินึกก่อนอาจารย์อะไรวะมิจำชื่อไม่ได้แล้วขออภัย ก็คือจะพูดโดยภาพรวมว่าอาจำได้ละ อาจารย์ธงชัยวินิจกูลนะคะ ที่เขาบอกว่าทั่วโลกจะต้องจะต้องหัวเราะอ่ะ หัวเราะแล้วตลกอ่ะว่าทำไมคนไทยเนี่ยจะต้องมาเรียกร้องในสิ่งที่มันเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล แต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเราเรียกร้องแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราเรียกร้องเลยนะ แถมยังถูกจับขังคุกด้วย อันนี้แหละคือมันมันเป็นสิ่งที่ ที่ไม่ยุติธรรมแล้วมันก็ย้อนมาทิ่มแทงตัวเราเองทั้งที่ว่ามันเป็นสิทธิที่เราควรจะได้ แต่คุณสังเกตไหมคะว่าคนที่เป็นคนปกป้องสถาบันเนี่ยเขาพูดในทำนองว่าตะวันแบมหรือว่านักกิจกรรมทุกคนเนี่ยคือคือแสเข้าไปหาเรื่องเอง ถ้าคุณไม่ทำความผิด คุณจะโดนจับหรอ คือเขาถามลักษณะแบบนี้แต่ว่า มันทำให้เราเนี่ยรู้ว่าโลกของเรากับโลกของเขามันไม่เหมือนกัน โลกของเขาเนี่ยจะอยู่บนบนพื้นฐานของความที่มันไม่ต้องถูกต้องก็ได้ แต่ขอให้ถูกใจ แต่ว่าโลกของเราเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานหรือว่าสิทธิ ที่มันเป็นเสรีภาพของเราโดยส่วนตัวเราควรที่จะต้องได้ แต่เราไม่ได้ แล้วพอเราออกไปเรียกร้องกลับกลายเป็นว่าสังคมหรือว่าคนที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับเราเนี่ยกลับมองว่า เราเนี่ยทำความผิด อันนี้มันคือเป็นสิ่งที่มันมันเจ็บปวดนะ มันเจ็บปวดเลยเลยเลยมากๆตรงที่ว่าคือเขาไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเรา แล้วเขาก็ยังเอาโทษทัณฑ์เนี่ยมาลงโทษพวกเราอีกนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะอืม แล้วก็ โอเค มาดูกันต่อนะคะว่าในส่วนของคุณเฮเลนก็ไปแล้วเนาะโอเคต่อมานะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตที่จะไปดู อ่าเป็นแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งนะคะ ในฐานะที่คุณรุ้งเนี่ยก็เป็นนักกิจกรรมอีกท่านหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ ที่เคยผ่าน อ่านานาเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นนาทีวิกฤตมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการอดอาหารถึงแม้ว่าจะไม่มากนะคะ แต่ว่า จากการที่ว่า ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เพราะว่าคุณรุ้งเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอาหารมากเลย เพราะฉะนั้นในการที่จะตัดสินใจในการที่จะอดอาหารเนี่ยมันน่าจะยากเนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการรับประทานอาหาร แต่ว่าณตอนนั้นที่คุณรุ้งได้มีการตัดสินใจเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเรียกร้องถึงความเป็นธรรมแล้วก็มันไม่มีหนทางในการต่อสู้ไงเพราะว่าเราอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราก็ไม่มีทางที่จะต่อสู้เราก็มีเพียงแค่บางอย่างในการต่อสู้แค่นั้นเองคุณรุ้งนะคะก็เลยประกาศนะคะในการร่วมต่อสู้กับทางเพนกวินตอนนั้นด้วยนะคะแล้วก็มีคุณฟ้าพรหมสอนอะไรด้วยที่ช่วยกันอดอาหารนะต่อมาทางคุณรุ้งนะคะได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Amnesty เนาะบอกว่ารุ้งปนัสยานักกิจกรรมจากประเทศไทยหนึ่งในเคสจากแคมเปญนะคะก็คืออ่า เขียนเพื่อความถูกต้องเนี่ยแหละนะคะในปี หกสี่ ที่ผ่านมานะคะที่มีคนร่วมสนับสนุนนะคะลงชื่อกันทั่วโลกเลยจำได้ใช่ไหมคะแล้วก็คุณรุ้งเนี่ยก็ได้รับการกล่าวขานที่ประเทศไต้หวันด้วยตอนนั้นเนาะ ถ้าทุกคนจำไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวดูบนหน้าจอนะคะ ของที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ย ที่เป็นแคมเปญของเขาก็คือของ Amnesty นะคะ สามารถร่วมกันเขียนแคมเปญเพื่อคุณรุ้ง อ่ะ ไม่ใช่ขออภัย เพื่อคุณตะวันกับคุณแบมได้นะคะ ดูที่หน้าจอได้เลยจะมีระบุเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะอ่านไม่ทันยังไงก็แคปหน้าจอแล้วก็ไป search หาได้นะคะ บอกว่าเนี่ยสามารถร่วมที่จะลงชื่อกับเธอได้นะคะ เป็นแคมเปญเพื่อเรียกร้องสิทธิให้กับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิทั่วโลกเลยนะคะ ก็คือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ dot a i t h นะคะ แล้วก็ dot o r แล้วก็ dot แล้วก็ th นะคะ ก็เชื่อว่าลุงน่าจะมีการแคปหน้าจอให้นะคะ อืม แล้วก็บอกว่าแคมเปญนี้นะคะ เป็นสิทธิมนุษยชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีการดำเนินการมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ที่ได้มีการตอกย้ำว่าตัวอักษรนั้นสามารถเปลี่ยนชีวิตของผู้คนได้ทั่วโลกจริงๆ และสามารถทำให้ความยุติธรรมนั้นหวนสู่ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิได้ โดยคุณรุ้งนะคะ ได้มีการกล่าวว่า รุ้งได้อ่านจดหมายจากแคมเปญนี้ ตอนที่ออกมาจากคุกแล้ว ตอนนั้นถือได้ว่าเป็นช่วงที่มืดมนที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ ข้อความที่เขียนให้มานั้น ส่วนใหญ่เป็นข้อความให้กำลังใจ บอกว่ายังมีคนที่อยู่เคียงข้างเรานะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในประเทศเดียวกัน ไม่ได้รู้จักกัน ไม่ได้ทำอะไรร่วมกันก็ตาม เป็นคนแปลกหน้าที่เขียนมาให้กำลังใจ และบอกเราว่า เราเชื่อมั่นในตัวคุณ เราเชื่อว่าคุณต่อสู้ได้ และย้ำว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันเป็นประโยคที่สร้างกำลังใจให้กับเราเป็นอย่างมาก ทำให้ช่วงเวลาที่มืดมิดตรงนั้นเนี่ย สว่างขึ้นมาทันทีเลย จากการที่เราได้รับความรักจากคนแปลกหน้านะคะ แล้วก็พอตามเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ย มันก็จะมีขั้นตอนนะคะ คือสามารถตามเข้าไปได้เลย อ่า ตามเข้าไปได้เลยนะคะ ตามที่มี่ได้พูดเลยว่าเขียนนะคะ เพื่อเปลี่ยนโลกนะคะ แล้วก็เป็นการเรียกร้องถึงสิทธิ ถ้าคุณเห็นด้วยกับ อ่า คุณแบมตะวันนะคะ อย่าลืมแวะเข้าไปเขียนให้กับคุณแบมคุณตะวันด้วย เพราะว่ามันน่าจะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับคุณรุ้ง ที่ตอนนั้นเนี่ย ช่วง ช่วง ช่วงชีวิตหนึ่งของคุณรุ้งเนี่ยก็มองว่ามันมืดมนเหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วได้รับกำลังใจจากคนแปลกหน้าเนี่ย ทำให้คุณรุ้งเนี่ยมีพลังใจในการสู้ต่อนะ นี่ถือว่าเป็นการส่งรุ่นต่อรุ่นนะคะ ยังไงก็สามารถที่จะไปให้กำลังใจกันได้นะคะ นี่ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสองแคมเปญแล้วเนาะ ก็จะเป็นของทาง มิสแกรนด์นะคะ แล้วก็ของคุณรุ้งนะคะ ที่พยายามช่วยกันประชาสัมพันธ์ อืม โอเคนะคะ ก็ผ่านไปแล้วก็ ถ้าเกิดทุกคนเห็นบนหน้าจอนะคะที่มีชะที่มีรายชื่อนะคะของคุณชาญวิทย์เกษตรศิรินะคะก็คือเป็นอาจารย์นะคะแล้วก็เป็นนักวิชาการนะคะเขาก็ได้ยืนหยัดเลยว่าสิทธิของผู้ต้องหานะคะหรือว่าคนที่ถูกกล่าวหาทุกคนเลยที่เป็นนักกิจกรรมเนี่ยยังมีสิทธิ์ในการได้รับการประกันตัวเพราะว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเขายังไม่ได้ถูกพิพากษา ว่ามีความผิดจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องได้รับการปฏิบัติ เสมือนกับว่า ยังไม่ได้เป็นผู้ที่กระทำความผิดหรือว่ายังไม่ไม่มีความผิดตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลจะลงโทษเขาให้เขาถูกจองจำในเรือนจำหรือว่าจะให้เขาเนี่ยถูกจำกัดสิทธิ์ในบ้านเนี่ยไม่ได้ อันนี้เป็นความ บิดเบี้ยวของศาลตุลาการที่มีการใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่ก็คือ จับให้ทุกคนเนี่ยมาเซ็นเงื่อนไขของศาลแล้วก็ใส่กำไล อี เอ็ม เนี่ยตอนนี้ใส่กำไล อี เอ็ม กันเต็มไปหมดเลยนะคะยกตัวอย่างก็อย่างเช่นทนายอานนท์ ใครล่ะ คุณไผ่ดาวดินอย่างเงี้ย ก็คือต้องมาจัดกิจกรรมโดยที่ว่าผ่าน เปลี่ยนผ่านในเรื่องของความคิดมานานแล้วว่าเราจะช่วยตะวันแบมอย่างไรถ้าเราไม่ช่วยก็จะมีความรู้สึกผิดว่าปล่อยให้น้องหรือว่าปล่อยให้เพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ยเกิดการสูญเสียมันก็เลยไม่สามารถที่จะทนรอต่อไปได้เพราะว่าเราก็บอกแล้วเนอะว่า due date ของมันเนี่ยหรือว่า deadline ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะตีกรอบเข้ามา แล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่วันที่สิบ สิบเอ็ดแล้วนะคะมันก็ทำให้เกิดความระส่ำระสายว่าเอ๊ะเขาจะมีเวลาเหลืออีกนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นทำให้ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็กระโดดลงมาแล้วก็มาช่วยกันจัดการชุมนุมแล้ววันนี้ก็มีการเดินไปเรียกร้องนะถึง เอ่อเขาเรียกว่าทางศาลเนาะแต่ก็กลับเป็นว่าเราก็ได้รับความผิดหวังมาอีกนะคะ